เป็นจังใดเอาเอาเป็นจังใด อยากไปจริงนะบางกอกเห็นคนเขาบอกว่าเป็นสวรรค์ ไปห้ามเจ้าก็บอกฟังยังดันทุรังอยากไปบ่ยานไปแล้วสิเป็นจังใด ไปแล้วสิเป็นจังใด
อ้าว สิเป็นจังไดกะท้องไข่สันตัว
อุ้มท้องอุ้มใส่กลับมาบ้านเฮา
รถแดงเหรอ พี่ไม่สามารถให้ได้เลยนะ เพราะว่าพี่ไม่ใช่พี่พี่ไม่
อ๋อไม่ใช่รถแดงเหรอคะ
อ่าฮะ
อ๋อ
พี่ไม่เคยใช้รถแดงหนึ่ง
หรือว่าไม่ค่อย
แม่อะ ไม่ค่อย
ก็ดี
ไม่ได้สังเกตเลย
อย่างที่บอกอ่ะ หมายความว่าอย่างบ้านพี่อยู่ข้างนอก เวลาพี่มาพี่อยู่โน่น แล้วพี่ก็เข้ามาเชียงใหม่ตอนเสาร์อาทิตย์สองอาทิตย์เข้าทีนึง
ค่ะ ไม่ใช่เลย
ไม่ไม่ให้โบกในเรื่องที่ไม่ควรจะจอดใช่ไหม อย่างเช่น ให้จอดในเรื่องทางโค้ง
ใช่
ทางที่จราจรติดขัด
ใช่ค่ะ
รถแดงเขาก็ต้องจอดรับ เพราะว่าไม่มีป้าย อย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ต้องการคำตอบอย่างนี้หรือเปล่า เราอยู่บนรถอ่ะ เราจะทำยังไงอ่ะ
<laughs> ทำไงได้อะ
เออทำไงได้อ่ะ
เออ
เออ ใช่ไหม มันก็ต้องเป็นเรื่องของจิตสำนึกของคนคนนั้น
เออ
ที่อย่างนี้มันควรที่จะเรียกไหม
เออ
เออไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ ก็รู้นะ ก็กฎอ่ะ ทุกคนต้องรู้กฎไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติอ่ะ
ก็
รู้กฎทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ฉันจะเรียกตรงเนี้ย
<laughs> ค่ะค่ะ
มีอะไรไหมอ่ะ
เออ
แล้วฉันฉันเดินมาไกลละ มันเหนื่อยละ โดยไม่ไม่ได้คิดหรอกว่า ตรงนี้มันสมควรที่จะจอดไหม
เมืองกรุงโอ้ยโอ้ยอยู่เมืองกรุงอยากยุ่งจนลืมแฟนเก่าน้องลืมลาบเผาอึ่งเผาปนปลาเจ้าลืมบ้านน้องตะไกลไปเป็นคุณนายได้ดีมีนา ได้ดีกลับมาทำไม ได้ดีกลับมาทำไม
เดี๋ยวก็เอาของดีมาฝากสันตี
ผมว่าไม่รู้นะครับผม ไม่ได้เป็นคนที่นี่ครับผม
อ้าวเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนเชียงดาว
เชียงดาวอ๋อ
อ๋อ ได้นิดนึง คนดอยนะ
อ๋ออันนี้ ได้ปลากี่ตัวแล้วอะ
อ๋อเพิ่งมาตก แล้วแต่ว่าปลามันจะกินนะ
กินกินใช่ไหม
อ๋อเพิ่งมาตกวันแรกครับผม
อ๋อวันแรก
ผมมาตกกับพี่ พอดีอยู่ โอเค
พอดีเลยพี่หล่อมากเลย <laughs> ขึ้นกล้องมากเลยอะ
บ้านน้องตะไกลมีแต่ลำบาก เป็นจังสันสาสมเป็นจังสัน ได้เห็นสวรรค์สมอยากแถมได้ของฝากมาให้คุณแม่ญาติโยมด่าโพธนาลูกยายสีดาวาสนามันแน่ได้ล้านมา
อ๋อรถติด
รถติดใช่ไหมคะส่วนมากจะ
ก็จะเป็นพวกต่างประเทศอะไรเงี้ยสื่อกันไม่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อค่ะอ๋อแล้ว
ทำให้เสียเวลา
อ๋อค่ะ
ได้แต่อังกฤษเนี่ยปูปูปลาปลานะ
อ๋อ
เขาจะต้องเราต้องเอาให้เขาชี้แผนที่เอาของเชียงใหม่แต่เป็นภาษาจีน
ค่ะ อ๋อเราก็พาเราก็พาไปได้ถ้าชี้
ได้ไม่ได้ ภาษี แล้วแต่ตกลงครับถ้าอย่างกรณีขึ้นดอยมันมันไม่ใช่ว่าวนในเวียงอย่างเดียวเนาะถ้าวนในเวียงนี่มันก็สามบาทแต่ตอนนี้ว่าถ้าขึ้นดอยเนี่ยมันราคามัน อ่าต้องเป็น เหมาอ่าต้องบอกเขาว่า together นะไม่ใช่ว่าไปคนเดียวจะอย่างตีนดอยเนี่ยที่รถคิวเขาก็คือว่าขึ้นลงแปดสิบบาทเนาะแต่ถ้าสิบคนเขาแปดร้อยแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้ว่าถ้าเหมารถแดงไปเนี่ยเราไปแค่สองสามคน
ค่ะ อืม
ห้าร้อยเองฮะเห็นไหมมันจะถูกกว่าไอ้รถคิวและต้องไปรอเบียดกันด้วยอันนี้ไม่ต้องเบียด
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ
เราจะจอดอย่างจุดชมวิวอย่างนี้อ่าดูน้ำตกอย่างนี้รถคิวนี่เขาไม่จอดอะไรให้แล้วยาวเลยครับผมไปไหน
อืม
เชียงใหม่ภูคำ ต้องต้องรอรถลำพูนสักกำหนึ่งอ่ะมันต้องรอสักสองสามคน
หนูเหมาไปร้อยหนึ่ง
<laughs> นะ เนี่ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเรียกเป็นเหมา
ค่ะ
เจ้าลืมบ้านน้องตะไกลไปเป็นคุณนายได้ดีมีนาได้ดีกลับมาทำไม ได้ดีกลับมาทำไม
เดี๋ยวก็เอาของดีมาฝากสันตี
บ้านน้องตะไกลมีแต่ลำบาก เป็นจังสันสาสมเป็นจังสัน ได้เห็นสวรรค์สมอยากแถมได้ของฝาก
ถ้าเทียบกันแล้วในในในสมัยก่อนกับสมัยเนี้ย การดำเนินชีวิตมันมันแตกต่างกัน แต่ก่อนเนี่ยมีมีเรื่องของการถ้อยทีถ้อยอาศัย
ค่ะ
การมีน้ำใจ แต่รู้สึกว่าในสมัยเนี้ยมันไม่ค่อยมีละ แล้วแล้วโดยเฉพาะการใช้ การใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ค่ะ
ทุกคนมีความรู้สึกว่าขนาดใกล้กันเป็นเพื่อนกันคุยกันไปนั่งทานข้าวด้วยกันทุกคนก็ใช้ก็ใช้โทรศัพท์อะ ต่างคนต่างต่างใช้อะซึ่งบางเรื่องมันควรจะจะบางลงได้ควรจะมีการ เอ่อแบ่งบ้าง
ค่ะ
เนาะ ก็ก็น่าจะฝากเรื่องนี้มากกว่า
ค่ะเข้าไป
ว่า น่าจะปฏิสัมพันธ์กันด้านเรื่องร่างกายหรือด้านอะไรมากกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยี
ค่ะ อ๋อแบบ
ทั้งหมด
ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์
เอ่อแต่ละคนก็ก้มหน้าก้มตาเล่น
บางทีแบบความสัมพันธ์มันจะลดลง
มันลดลง
อ่า
ค่ะ
ใช่ห่วงเรื่องนี้มากกว่า
ไม่มากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้า